นะคะวันนี้ไม่ได้มีกองไพ่มาให้เลือกนะคะก็เป็นการดูดวง อ่าโดยรวมนะคะว่าในเจ็ดวันนี้ เราจะพบเจออะไรบ้างสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกสิ่งที่ไพ่อยากจะเตือนเรื่องของการเงินเรื่องของอ่าสิ่งที่ต้องระวังสุขภาพหรือการงานแล้วก็ความรักนะคะเป็นดวงโดยรวมนะดังนั้นอาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะเออวันนี้จะเป็นการวางไพ่อีกแบบหนึ่งนะคะอ่ะมาดูกันซิว่า การเงินในเจ็ดวันนับจากวันนี้เนี่ยหรือวันที่ได้ดูคลิปนี้เนี่ยคนที่มาดูเนี่ยการเงินจะเป็นยังไงคะ อ๋อมันก็สำคัญเนาะยุคนี้ ขอดูเรื่องสิ่งที่ต้องระวังแล้วก็สุขภาพ อาจจะเหมารวมถึงสุขภาพได้ด้วย อึกทึกทนอยู่นะ เอามา แล้วก็เรื่องของอ่าการงานจะมีปัญหาจะมีอุปสรรคหรืองานจะราบรื่นเสร็จสมบูรณ์ไหมคะ ในเจ็ดวันนี้ แล้วก็เรื่องของความรัก ว่าจะเป็นยังไง อ่ะมาดูเรื่องของการเงินก่อนเธอเอ้ย ใช้เงินเก่งนะคะคนกองนี้อ่าเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะจ๊ะอ่าแม้ว่าอยากจะเก็บนะถามว่ามีรายได้เข้ามาไหมเรามองว่ามีรายได้เข้ามานะแต่ เอาแน่เอานอนด้านอารมณ์ด้านของการเงินอะไม่ค่อยได้ในที่นี้ถ้าเกิดบางคนทำฟรีแลนซ์นะรู้สึกว่าการเงินมันก็มาเรื่อยๆแหละแต่ว่า บางวันก็ได้เยอะบางวันก็อาจจะไม่ได้แต่มันก็ถัวเฉลี่ยแล้วก็คือก็ยังโอเคแล้วก็ในที่นี้รายจ่ายเราค่อนข้างอ่อนไหวอ่ะอืม จ่ายเงินง่ายจ่ายซื้อหนุนซื้อนี่อะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะนะคะช่วงนี้อ่อนไหวไปกับการใช้เงิน <laughs> ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันเออถ้าถามว่ามันแข็งแรงไหมด้านของการเงินเรามองว่ายังไม่ได้แข็งแรงหรอกแต่ว่าก็ยังถือว่ามีเกณฑ์ที่มีกินมีใช้นะอืม อ่ะ มาดูเรื่องของปัญหาแล้วก็สุขภาพบางคนอย่าเพิ่งน้อยใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเคยขอพรอะไรไว้เอ้ยทำไมไม่ได้เหมือนคนอื่นเขาบ้างนู่นนี่นั่นก็ได้นะสำหรับบางคนนะอ่า แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องของสุขภาพบอกเลยว่ายังแข็งแรงดีนะคะแต่ว่าให้ระวังเรื่องของการปวดกล้ามเนื้อไว้นิดหน่อยในการใช้แรงงานใช้แรงกายเยอะผิดทงผิดท่าอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีเกิดขึ้นได้แล้วก็บางคนให้ระวังผิดใจกับผู้ใหญ่นะถ้าเกิดไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อาจจะเป็นผู้ใหญ่เนาะ ที่เคยเมตตาที่เคยเอ็นดูเราอาจจะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะกิริยาบางอย่างของเราทำแบบพื้นท้าใส่เขาเขาอาจจะไม่โอเคด้วยก็ได้หรือเพราะเขาทำอะไรบางอย่างไม่ดีกับเราเลยพื้นท้าใส่เขาก็ได้เช่นกันนะ ให้ระวังตรงจุดนี้ไว้หน่อยนะคะแล้วก็เหมือนการเงินเราแม้ว่าจะลุ่มๆดอนๆเนาะดูแบบว่าไม่ค่อยแน่นอนดูแบบว่า อ่านทางยากด้วยความที่แบบอาจจะซื้อเยอะซื้อของง่ายซื้ออะไรเงี้ยรายจ่ายเข้ามา แต่เรารู้สึกว่าก็ยังมีอะไรบางอย่างมา support นะคะ อืม ก็ถึงก็ถึงบอกไงว่า แม้ว่ามันจะไม่ได้ดีมากแต่มันก็ยังมีใช้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ แต่ว่าให้ระวังหน่อยพอบอกว่ามีใช้ไปเรื่อยๆฉันก็ใช้จริงนะ อืม ให้ให้ระวังเรื่องของการใช้เงินไว้หน่อย ส่วนเรื่องของการงาน เรื่องของโดนนินทา โดนว่าลับหลังนู่นนี่นั่นนะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเนาะ เราก็หลีกเลี่ยงกันไม่ได้ถูกไหม แต่เรารู้สึกว่าให้ระวังความไม่แน่นอนในเรื่องของการงาน การดีลกัน การพูดคุยกัน แล้วก็บางทีอ่ะมันเหมือนแบบได้อย่างเสียอย่างอ่ะ เออแต่ถามว่ามันจะสำเร็จไหม มันก็จะสำเร็จแหละ แต่ว่าอาจจะเหนื่อยหน่อย อาจจะโชคเลือดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามีปัญหากับคนในที่ทำงานก็นิ่งไว้นะคะ อืม นิ่งไว้ไม่ต้องไปทำอะไรมากนะ แต่ถ้าเกิดงานมีปัญหาเรารู้สึกว่าช่วงนี้จับต้นสายปลายเหตุให้ถูกก่อนแล้วกัน อ่า แล้วก็อันไหนตัดได้ก็ตัด มันเหมือนแบบไม่ได้มีแบบไม่เจ็บนะ มันต้องมีเจ็บบ้าง แต่เพื่อให้ได้ผลสำเร็จมา อืม อารมณ์ประมาณนี้นะคะ แล้วก็บางคนอ่ะ ไม่ค่อยโอเคในด้านของการทำงานในเจ็ดวันนี้สักเท่าไหร่นะ เออ อารมณ์ค่อนข้างดุเดือด หรือว่าหน้ามุงหน้าเบื่ออะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้นะคะ อืม แล้วก็มาดูเรื่องของความรัก ให้ระวังอารมณ์ตัวเองในเรื่องของความรักโลภโกรธหลง ความอยากได้ความอยากมีอยากครอบครองอารมณ์ค่อนข้างที่จะรุนแรงนิดนึงนะคะ อ่า ในที่นี้อาจจะหมายถึงอารมณ์ทางเพศได้นะ ในบางคนนะ อืม แล้วก็อย่าไปคาดหวังความรักว่ามันจะดีขึ้นเลยนะคะ ในสัปดาห์นี้ในเจ็ดวันนี้ เพราะว่ามันแค่เจ็ดวันนะเนาะ เรารู้สึกว่ามันก็คงยังเนินไปเรื่อยๆในแบบที่มันเคยเป็นอะ แล้วทำให้คนกองนี้อาจจะหงุดหงิดไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนก็ตาม ถ้าโสดก็คือยังโสดต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็อาจจะมีหงุดหงิดหงุดเงี้ยวไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย เออ ทำไมไม่มีอย่างเขา ทำไมไม่ได้อย่างเขา ถ้าแอบรักแอบชอบเรารู้สึกว่าการกระทำของเขามันก็ยังดูเหมือนเดิมสำหรับเรา มันก็ดูแบบหงุดหงิดเหมือนกัน เหมือนเรายังไปไม่ถึงฝั่งฝัน ถ้าคนสถานะไม่ชัดเจนก็ยังคงไม่ชัดเจนอยู่ แต่ให้ระวังเรื่องของ สิบแปด บวก อย่าคิดเอามาผูกมัดกันและกันนะคะ เพราะว่าอาจจะไม่ได้ผลนะจ๊ะ อืม แล้วก็สถานะคนที่มีความรักดีอยู่แล้ว จริงๆก็ไม่ต้องฟังก็ได้ ถ้าความรักดีอยู่แล้ว เรารู้สึกว่ามันก็ไปของมันเรื่อยๆนะ แต่คนกองนี้จะขี้หงุดหงิด งุดเงี้ยวมากกว่า เออ ระวังเรื่องของอารมณ์ค่อนข้างเยอะนะคะ เออ เราไม่รู้ว่าเพราะว่ามันมีหลายเรื่องเข้ามากระทบหรือเปล่า เราก็เลยรู้สึกว่าอยากได้รับการ support ในเรื่องของความรักซะหน่อย แต่พอมันไม่ได้ก็ยิ่งหงุดหงิดเข้าไปใหญ่นะ อืม ทั้งที่จริงดวงเรานะ เรารู้สึกว่ามันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง แต่เขาก็คุ้มครองได้ในเชิงที่พอที่จะทำให้ได้ ที่จริงทำอยู่เนี่ย ที่เป็นอยู่ไม่ว่าคุณจะดีหรือจะร้ายหรือจะขนาดไหนเนี่ย แต่เรารู้สึกว่าเขาช่วยแล้วนะ แต่มันช่วยได้แค่นี้ บางคนมีเวรมีกรรม มีเรื่องของการเงินที่มันเหมือนจะดี แต่มันก็ยังไม่ได้ดีที่สุดอะไรเงี้ย เรื่องของการงานเหมือนจะดีก็ยังไปแบบยังคลุมเครือ เพราะว่าเนื่องด้วยเนื้อดวงเนาะ มันยังไม่ได้ชัดเจนหรือว่าช่วยเหลืออะไรได้มาก จริงๆเขาก็พยายามช่วยอยู่นะจ๊ะ อ่า แล้วก็ทำบุญทำทานสวดมนต์บ่อยๆแล้วกันทำบุญตามเขาเรียกว่าอะไรตามศาสนาที่เรานับถือสวดมนต์ตามศาสนาที่เรานับถือไว้ก่อนแล้วกันนะจ๊ะเออยังไงก็ทนอีกนิดนึงนะคนกองนี้ค่อนข้างที่จะใช้ชีวิตดุเดือดไปเรื่อยๆก่อนนะคะช่วงนี้ก็แค่เจ็ดวันเธอไม่ต้องไปซีเรียสอะไรเออดูกันเพื่อความบันเทิงขำๆนะคะอืมเอามาดูซิแล้วจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคนกองนี้บ้างไหมอ่ะอืม มาดูกันมาดูกันว่าไพ่อยากจะอวยพรอะไรหรือเปล่า อ่าช่วงนี้มีสมาธิไว้นะเขาเรียกว่าอะไรมีจุดมุ่งหมายมีสมาธิไว้แล้วก็ทำใจให้มัน สบายสบายชิลๆผ่อนคลายไว้นะคะอ่า สิ่งที่จะกำลังจะเข้ามามันกำลังใกล้ใกล้จะเข้ามาแล้วนะสิ่งดีๆมันอาจจะไม่ใช่จังหวะในช่วงนี้หรือตอนนี้แต่ว่า กำลังจะเข้ามาแล้วคุณกำลังจะได้รับสิ่งดีๆแล้วแต่ว่าใจคุณก็ต้องคิดในแง่บวกคิดในเรื่องดีๆด้วยนะคะอ่า แล้วเรื่องราวที่ไม่ดีเนี่ยไพ่มีอะไรจะเสริมไหม เน่าแน่ให้ระวังอารมณ์ของตัวเองหน่อยนะอารมณ์ค่อนข้างดุเดือดเผ็ดมันอ่ะไพ่มีอะไรจะบอกอีกคะในเจ็ดวันนี้ ขอสามใบ ก็เนื่องด้วยเป็นกลางอาทิตย์นะเนาะเราก็ต้องชักหน้าไม่ถึงหลังกันเป็นปกติอยู่แล้วนะ <laughs> ในเรื่องของการเงินนะคะอืม ปลายทางบางคนรอเมื่อไหร่จะสิ้นเดือนหรือว่า อะไรนะปลายสัปดาห์สักทีเหนื่อยแล้วอยากพักแล้วอะไรทั้งที่จริงวันนี้เพิ่งวันจันทร์นะจ๊ะ <laughs> ฉับไวแล้วก็อภิรมย์อ่าไพ่มาตอกย้ำนะคะอืมทนอีกหน่อยนะเออในเจ็ดวันนี้อาจจะยังไม่ได้นะแต่เรารู้สึกว่า มันกำลังจะจบแล้วเรื่องราวที่แย่ๆเรื่องราวที่เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกงกรรมกงเกวียนอ่ะเออเจ้ากรรมนายเวรยังไม่ปล่อยอะถ้าเกิดเชื่อเรื่องนี้นะเจ้ากรรมนายเวรยังไม่ปล่อยช่วงนี้ดวงยังซวยยังอยู่ในช่วงที่แบบว่า อะไรก็ดูแย่อะไรก็ดูแบบว่ายังไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันก็ยังพัวพัน อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันยังไม่พอเคาะพ้นเคราะห์กรรมณตอนนี้แต่ว่ามันกำลังจะจบแล้วเออไม่ว่าคุณติดขัดในเรื่องอะไรแม้ว่าคุณจะเจอในเรื่องอะไร สิ่งเหล่านั้นมันกำลังจะผ่านพ้นไปนะมันเหมือนเป็นช่วงของการละทิ้งละเลิกอะไรที่มันไม่ดีในช่วงนี้ก็จะหายไปจากชีวิตเรานะคะรวมถึงบุคคลด้วยนะไม่ได้หมายถึงแบบว่าแฟนหรือคนรักอย่างเดียวอาจจะคนรอบตัวเพื่อนถ้าคนไหนไม่จริงใจคนไหนไม่โอเคก็เหมือนเขาค่อยๆเฟดแล้วก็หายไปจากชีวิตเราแล้วก็ปัญหาที่เราเจออิเล็กเคขาทั้งหลายแหล่ร้อยแปดพันเก้าหนึ่งวันพันเรื่องราวอ่ะที่มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีอ่ะเรารู้สึกว่ามันกำลังจะจบแล้วช่วงนี้อาจจะดูวุ่นวายไปหน่อยแค่นั้นแหละแต่เดี๋ยวมันกำลังจะจบแล้ว แล้วพอมันจบสิ่งใหม่เข้ามาปุ๊บเลยจ้า เออเนี่ยในเร็วๆเนี้ยมันกำลังจะจบแล้วก็จะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามา มีความอภิรมย์นี่คือยิ่งกว่าหนึ่งถ้วยนะหนึ่งถ้วยสิบใบยี่สิบใบรวมกันนะ เออ มันมีแบบว่าสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เรานึกสิ่งที่เราอยากจะได้อะไพ่เนี่ยถึงบอกไงว่า เฮ้ยกำลังจะได้แล้วกำลังจะถึงแล้ว อ่าเรารู้สึกว่าสวดมนต์มีสมาธิ manifest สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต นึกถึงแต่สิ่งดีๆ คิดถึงแต่สิ่งดีๆ สิ่งที่เราอยากได้ คิดถึงเงินไว้เออเงินเป็นฟ่อนอยากจะซื้อนู่นซื้อนี่ก็คิดไว้ก่อน แล้วก็บอกว่าเออถ้ามีเงินฉันจะซื้อแต่อย่าคิดว่าเฮ้ยตอนนี้ไม่มีเงินซื้อไม่ได้ก็บอกว่าเออถ้ามีเงินเดี๋ยวจะมาซื้อนะเออเงินต้องเข้านะเดี๋ยวจะมาซื้อนะมีเงินใช้นู่นใช้นี่อะไรเงี้ยเรื่องของการงานก็คิดไว้เลยว่า อุปสรรคนี้เดี๋ยวมันจะจบนะ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีทางออกนู่นนี่นั่นได้นะอ่าเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็เหมือนกันเรารู้สึกว่าคุณกำลังจะได้เจอความรักที่ดี ความรักที่อบอุ่น ความรักที่เอ่อได้รับการทนุถนอมเออเป็นแรงบันดาลใจอ่ะเออเป็นคน support เราได้ในทุกๆด้านในที่เนี้ย อาจจะเป็นความรักความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่จากเพื่อนใกล้ตัวจากคนใกล้ชิดได้ หรือจะเป็นความรักหนุ่มสาวด้วยก็ได้เช่นกันนะจ๊ะถ้าเกิดถามว่า เรื่องของสุขภาพบางคนก่อนหน้านี้อาจจะสุขภาพไม่ดีนะเอออาจจะสุขภาพไม่ไม่ค่อยโอเค แต่เรารู้สึกว่าเดี๋ยวเรื่องราวร้ายๆอ่ะมันจะจบแล้วก็อาจจะได้อยู่ขั้นตอนการรักษานู่นนี่นั่น แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ จะมีการพลิกฟื้นในเรื่องของสุขภาพนะจ๊ะยังไงก็ให้กำลังใจคนกองนี้เนาะขอให้เจอเรื่องดีๆไวๆนะคะ อะไรที่มันไม่ดีก็ขอให้มันผ่านพ้นไปไวๆแล้วกันนะจ๊ะถ้าอยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะ เพราะว่าแบบพื้นดวงแบบเต็ม อันนี้ดูไม่เต็มนะ ดูแบบคร่าวๆเฉยๆนะคะ แบบ แบบ mini and mini <laughs> และมินิเอ่อถ้าอยากดูเต็มๆมันก็จะมีแบบโทรนะเอ่อโทร call ไลน์แล้วก็เป็นแบบพิมพ์ก็เหมือนกันก็แต่ว่าแบบพิมพ์อ่ะจะไม่ได้จัดเต็มเท่าโทร call ไลน์นะคะ ก็อาจจะเล็กกว่าอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ว่าจะจัดเต็มเยอะกว่านี้นิดนึงจ้ะอืม ยังไงก็ค่อยๆดูไปกับเรื่องของความรักกับเรื่องของงานกับเรื่องของชีวิตทนไปอีกนิดนึงนะจ๊ะ ยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะคะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะ หรือ Facebook มาดามรัญจวนได้นะจ๊ะ ไปแล้วนะคะ เช้า